มื้อนี้งัวน้องสาวสิออกเนาะจ้ะเนาะ อันเกินเดือนเพิ่นสิออกมาอยู่ 10 มื้อว่าซั่น 9 เดือนกับ 10 มื้อบ่น้อย นี่ล่ะจ้ะ รอคอยมาตั้งพุ้น กำลังว่าสิพากันไปย่างตลาดอยู่ พอดีบ่ได้ไปดอกจ้ะ อ่ะลูกอ่ะ แม่หัวสาวจ้ะ แม่หัวสาว อันนี้เพิ่น แบบว่าเพิ่นเป็นลัมปีตอนนั้นนะจ้ะ รอดอีหลี รอดตุย ยืนแข็งขาแข็งอยู่ 12 มื้อจ้ะ บางทีล่ะจ้ะ เพิ่นก็เซาเป็นมา 2 มื้อ เอ้ย 2 ปี เพิ่นเพิ่งมาท้อง เพิ่นเป็นแม่หัวสาวลูก แม่เพิ่นก็ตุยปีน่ะ มันเป็นเบิดคู่โตเบิดคอกจ้ะ โอ้ย อ่ะลูก อ่ะ ออกง่ายๆ เด้อลูกเด้อ ออกง่ายๆ เด้อลูกเด้อ มาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ มาลุ้นกับยายนี่ ช่องยายหน็อกพาเลาะ มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้ลูกชายหรือลูกสาวเนาะจ้ะเนาะ งัวน้องสาวจ้ะ อยู่นำกันนี่ล่ะกับยาย อันนี้งัวน้องสาว อันนี้ของเพิ่น
โอ้ นี่บ่แม่น บักนี่กูส่วนห้าง
เอาออกกันอยู่ 2 ทุ่มบ่ได้ว่าท่านออกดอกนี่
พวกนี้ออกแล้ว มันกินแล้ว หันแต่งดึงออกไปแล้ว
ออกเลยเนาะ ออกไปจะเข้า
ช่องยายหน็อกพาเลาะเนาะค่ะเนาะ ช่องยายหน็อกพาเลาะ พามาเบิ่งงัว
มันเหี่ยวแตกเหี่ยว
ในรอบ บ่แม่นสิปีกว่าๆ บ่ ถึง 2 ปีแล้วบ่ เฮาหัวแต่สิเห็นเพิ่นออกนะจ๊ะ เพราะว่าม่วนนี่เพิ่นก็ออกใหญ่เบิดล่ะ
เหี่ยวแตก เหี่ยวแตก
อ่ะ ลูก อ่ะ
เหี่ยวแตก เหี่ยวแตกสิออกอีก
เก็บแฮงเนาะจ๊ะเนาะ
ไปเอามันออกมาข้างนอกไป
เก็บแฮง จะมาเบิ่งอีกเนาะจ๊ะเนาะ จักหน่อยเนาะจ๊ะเนาะ
เจ๊เดี๋ยวมึงตีพี่
โอเค บ่ได้กินดอก
จงไว้เราอยู่รอจะสองสามไข่
ไปไปเอาอันลักมาไป
มาลุ้นกันเด้อว่าเพิ่นสิได้หลานสาวหรือหลานชาย
เอาลักเก่าที่ล่ะ ลักตัวนี้มันบ่ไหลเดี๋ยวมันบ่ไหล
มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 9 มกรา 2568 หลังปีใหม่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เบ่ง โอ้ย
ที่แรกคิดว่าเพิ่นจะออกปีใหม่ เพราะคือแม่เพิ่นตั้งชื่อแต่กี้ว่าปีใหม่ บัดมาเปลี่ยนเป็นปีโป้ เพราะว่าเพิ่นอ้วนสมบูรณ์แฮง บัดมาเป็นโรคลัมปี จนด่างยืนอยู่ เกือบ 2 อาทิตย์เพิ่นยืนบ่มีนอน เทิงกลางเว็นคืน ผู้เฝ้าก็เฝ้า หาแพทย์หาหมอมารักษาก็มีแต่ยืนอย่างเดียว ทนคัก อึดคัก ทนแฮงแม่เพิ่นนี่ รอดตุย รอดตุย 2 ปีเพิ่นได้มาท้อง หัวสาวเลยจ้ะ โอ้ย มาออกมาคลอดลูกก็มาคลอดยามแล้งเนาะลูกเนาะ แฮ่งสิอึดหญ้าอึด
สิเข้าไปหาหมู่
นี่ดีรัก
นี่ดีนี่ นี่นี่
ไปโตแล้วตัวนี้
โอ้ย
เบงลูกเบง อ่ะ เอา ให้กำลังใจบักหลาย เอาลูก เอา บ่มีแต่เฮาดอก ไผก็ออกเบิด เทิงสัตว์ เทิงมนุษย์
จะขี้เทิงเหี่ยว
ก็จังซี่แหล้ว ธรรมชาติเพิ่น คุณแม่เจ้ารักษาอยู่ดอก อ่ะ เบงลูกเบง อื้อ อื้อ ละบ่ลูก
ซ้ำข้าวโพด หญ้าข้าวโพดสิใหญ่เนาะ
ว้าย
เฟืองสิเบิดตลอดนี่
เบิด
ให้แต่มันกิน
อีก 2 เดือนพุ้นแหละ หางล่ะ
ตัดเครื่องนี่มัน
อ่ะ
รักกันแล้วมันอยู่ตามเอาหลอมไม่แอม
มันลงไปในผงน้ำก็เป็น 10 พุ้นละ ว่ามันสิออกกลางคืน มันสิได้เฝ้ากลางคืนบ่
กำลัง กำลังจ้ะ กำลังสิโผล่ละเด้อนั่น ช่องคลอดเพิ่น ช่องคลอดเพิ่นเริ่มแล้วล่ะจ้ะ อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ
เจ็บท้องหลายติ เจ็บท้องหลายบ่ ตัดเลย เอาซื้อไป
เทิงหมาเทิงคนมาให้กำลังใจเด้อหล่าเด้อ ปลอดภัย ปลอดภัยเทิงแม่เทิงลูกเด้อ มา ออกงามๆ จบๆ คือมือเพิ่นเด้อหล่าเด้อ ค้ำคูณตัว โผล่แล้วค่ะ โผล่แล้ว ตีนน้อยเพิ่นนั่น สองเท้าหน้ากำลังโผล่นะคะ โผล่แล้ว พุ้น พุ้น อ่ะ ลูก อ่ะ โผล่แล้ว โผล่แล้ว
ให้มันนอนเนาะ แล้วเราบอกสั่นๆ นั่น มันก็สิเหยียบ เออ ครับ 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 เอาก็นอนลงไปเลยเนาะ
ใส่ละตัวแดงๆ ไปถิ่มแล้วตะปู
นอนนี่คัก
เอาโลด อ่ะลูก อ่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลูก ค่อยๆ ค่อยๆ เบ่งนะลูกเด้อ ค่อยๆ เบ่งนะลูกเด้อ
ไปทางไหนทางเด้อ
เวลาสิออกอีหลีก็ คันมันสิมายืนออกอยู่หม่องใด เฮาก็เอาหยังมาฮับซอยนะ บ่อยากเห็นเธอกิบ อ่ะ ลูก อ่ะ เอ้า โผล่แล้ว
ปากมันอยู่ไสล่ะเนาะ มันคือบ่โผล่
กะสิจักหน่อยกะแนบออกมากับขา
เสื้อมันคือขาสองอัน
ขาแนบ ขาแสดงว่าขายาวแฮงบ่จัง ขากับปากแนบกันออกมาเนี่ย เบงลูกเบง เบง เบง เออ เบงลูกเบง บ่มีแต่เฮาดอก
พ่อมันยืนจูงอยู่เจ้า ว่าไงบัก
ม่วนแฮง เหยียบ
มึงฮู้ว่าเขาสิบ่เหยียบมึงบ่
บ่ฮู้แล้วว่าเขาสิเหยียบ คิดว่าเขาสิฮักอยู่นี่แหล้ว เนาะ เอาละ เออ ลูกเออ ปลอดภัย ปลอดภัยลูก เออ เออ เพราะว่ายายก็บ่เคยมีควายเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ เออ บ่เคย ยายบ่เคยมีงัว ขอโทษขออภัย โกโก้นี่ โพแล้วจ้า โพแล้ว ตาเอาเบิ่งให้น้องเนาะ เพราะว่าน้องเขาก็บ่เคยคือกัน น้องก็อยู่ซื่อๆ พี่อ้ายเบิ่งนำ เพิ่นก็บ่เคยจักเทื่อ เพิ่นก็เฮ็ดงาน เฮาแต่มาอยู่บ้าน
ถึงวันนี้เดือนนี้รู้สึกว่าตัวนี้ เดี๋ยวหน้าที่ต้องใช้ไม้อ้อมเลยสิได้
ดังออกมาแล้วกับปาก ลิ้น ลิ้นเขตเลด
อยู่ซื่อๆ นี่อยู่บอกว่าอยู่ซื่อๆ นะ อย่าไปวนงัว งัวออกร้องไห้ งัวอีโปนออกลูก
สีแดงได้นี่ สีที่แรกนี่ออกมาสีไอ้บักขามขั่วนี่ สีบักขามสุกนี่ สีบักขามขั่วนี่ ต่อไปแดงคืงได้นี่
บ่ คันแดงมันสิสีมืดตัว
นี่ได้มืดเด้นี่
สีดำละขามแก่เลย
กันนะ
ที่นั่น ออกทางแทงน่ะ
กินปากมันบ่เด่นมัน
โอ้ ลิ้นออกมา
อ้าว ลักกี้ ลักกี้มาหาน้อง ส้มเสยน้อง
ให้หน้าสิ
ล็อกกี้ก็ใหญ่ ผู้ดูล็อกกี้ก็ได้
ซอละเล่เลือดลอย
มันออกมาทางนี้ แทงหน้า ให้เราอยู่ล่ะ
เฮียก็ไม่ตาย เป็นจังซี่วะกินนี่ ไม่นี่ นี่งัวเจ้า ลูกก็ตัวหันมา
ไม่มีใครอยู่หรอก
นี่ว่าตัว เปิดเข้าตู้คน
ขาตีงองแงงงองแงง อย่าออกมาดูลูก น้อ สัตว์เอ้ยสัตว์
เล่นยัง เล็บสีเขียวก่อนเลยเล็บนี่
เบ่งติล่ะลูก เบ่ง เบ่งออก ให้ลูกออกมันหวิด อีหล่าเบ่งติล่ะ อื้อ อื้อ คือตาบอกน่ะ เห็นบ่ ตาแล้วบอกหั่น ไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาเข้าใกล้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าอันยายบ่เคยมีงัว ย้านมันเตะเอา คันควายยายบ่ย้านเด้ งัวนี่ มันก็เป็นงัวน้องนำจ้ะ ยายต้องซูมเข้ามาให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อ อย่าเพิ่ง อย่าไป อย่าไป เดี๋ยวมันสิตื่น แน่ๆๆ อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวมันก็ไปไวเด้อ ฟ้าวไปพยุงซอยหัวมันไวหน่อย ไวๆ เร็วๆ เร็วๆ อุ้มไว้ โจมไว้ อย่าให้มันลงแฮง โอ๊ย ไปโจมคอมัน มาโจมหยังขามัน
เป็นหยังนี่
โจมงัวหน่อย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลูก
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
เจ๊
หวงแฮงดิ หวงแฮง ตายบ่ โอ้ย ฝังทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเลยน่ะ
โอ้ย
นะครับซอย อย่าให้มันตกใส่ดินแฮง เพราะว่ามันบ่มีเฟืองนุ่ม มาจับเชือกติละเท้า คอย คอย โอ้ จมท้องไป เร็วๆ ครับ เออ จังซั่น
โอ้ย พวกนี้นะบ่นะ
ใจเย็น
เช็ดปากมัน เช็ดปากมันก่อน หายใจบ่ จับปากมัน
หายใจเลยเว้ย ฟ้าวเช็ดปากให้ไว้นี่ มันยังมาคอยแท้ เอา ห้วยเข้าไปในปากในดังมันพุ้น
ยังเท้านอนนี่จกเข้าไปในปาก
ว่ามันคือตัวผู้หรือตัวแม่
คือตัวผู้
ไว้ใดมันนี่มีหยังหมา
โอ้โห ยังบอกจก
ปากเช็ดออก ไม่จกเข้าไปในปาก
เอาสลิง
สีก เฮ็ดผ้าสิ อันนั้นแน่แม่เว้ย
ตัวผู้ หูบักยาวเลย
ตัวแม่
แม่
ฮะ
บ่แม่
ผู้หรือแม่พี่ใหญ่
แม่ แม่นี่
เลี้ยงกับมือมันต้องเป็นตัวแม่
มันกินเสร็จแล้วสิกินแค่เนี่ย
เอาบาดจับปากมันได้แล้ววะ
เดี๋ยวนะ คุณจะผ่านก่อน
จับปากมัน
บอกแล้ว
ตัวเมียนะจ๊ะ ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ เจ้าของเพิ่นดีใจแฮง
ที่บ้านนี่ แย่งบ่ได้มัน
พอแล้วบัด
ไป
สอนขามันก่อน สอนขามันก่อน แกะเล็บแกะยังก่อน
ว่าเลย
โอ้ แกะเลยนะผู้ดู
ถ้าว่าไผ เป็นจังได๋ เอามาเข้าห่มอยู่บ่
มันยังบ่มีเล็บคักเลยนี่
บ่ บ่ มัน
เล็บเขาบ่มีผู้ใดมากินแกะซอยนี่นะ
ว่ามันสิแกะเป็น
แกะเล็บตีนนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งพิธีเพิ่นเด้อจ้ะ เพิ่นเคยเฮ็ดจังซี่มาแต่พ่อแต่แม่ อย่าลากแฮงเด้อลูก แกะเล็บ มาเบิ่งเพิ่นแกะเล็บ แกะเล็บแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ เอาไปปิ้งกินว่าซั่น แซ่บบ่ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งวิธีเพิ่นสิแกะเล็บแล้วเพิ่นก็สิเอาไปปิ้ง เอาไปจี่กิน ถ้าเบิ่งเด้อ พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่
ต้องแกะเล็บแล้วกันลูก แกะเล็บแล้วก็ย่านออกให้แม่มันเลียบัด
แกะเล็บมันสิแกะอะไรมันแข็ง
โอ้ย แกะมันสิแข็ง แกะเล็บมันอ่อนแฮง
อ่อนแล้วแข็งกินนี่
แกะเล็บมันบ่งาม
แกะเล็บมันไปเล็บมันไปออกงาม ออกไปบ่
ยังน่ะหมูปุกอยู่
ปล่อยแม่เลียบ่
สมที่เฮารอคอยเนาะจ้ะเนาะ น้องสาวก็ดีใจตื่นเต้นเนาะจ้ะเนาะ โตแม่ให้เพิ่นพอดี เข้ม สีเข้มแป๊บเลยเนาะ บักขามขั่วสุกเลย แต่ว่าก็รอเบิ่งอีกจักอาทิตย์ จ้ะ มื่นตาแป๋วเลย น่ารักบ่ค่ะ รออีกอาทิตย์หนึ่งก็ออกสีคือแม่เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นผสมสีนี่คือกัน ผสมสีแดงคือกัน พูน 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 โอ้ย มาเช็ดปากให้แหน่ เร็วๆ ไป มาเช็ดปากให้น้องแหน่ เต็มปากหนึ่ง เร็วๆ เร็วๆ หันใจสิบ่ออกแล้ว เร็วๆ กำลังทำความสะอาดลูกเพิ่นเนาะค่ะ เลียเมือกเลียหยังออกให้ลูก จักหน่อยลูกก็แข็ง บ่เข้าข้าวแล้วลูกก็ลุกย่างเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ธรรมชาติดีๆ เนาะ
โอ้ย แน่ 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 แน่